โอเคครับ ตอนนี้ถึงแล้ว ถึงที่อู่ช่างป้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าช่างป้อมเตรียมอะไรไว้ให้เรา
Never was a thug, just infatuated with guns. Never was a gangster till I graduated to one and got the rap of a villain, the weapon concealing. Took the image of a thug, captured a villain, willing to stick out my neck for respect if it meant life or death.
โอเคครับ เสร็จแล้ว
เครื่องตัวนั้นก็อยู่ในนี้แหละ
เนี่ยเรียบร้อย
เครื่องตัวนั้นอยู่ในนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวขับกลับได้แล้ว เครื่องมังกรเห็นไหมอยู่ในคาริเบียน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car เนี่ย EP นี้ก็เป็น EP ที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันมานานมากนะครับ ถามอยู่นั่นแหละว่ารถพี่อะเสร็จหรือยัง วันนี้ก็เป็นวันที่เลิกงามยามดี เป็นวันที่เราจะต้องเอารถไปทำแล้วครับผม แต่ทีนี้ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าจะไปที่ไหน ไม่บอกครับ เดี๋ยวไปรอดูตอนจบเลยดีกว่าว่าพี่จะเอารถไปทำที่ไหนนะครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาที่จะไปอ่ะรถจะขับได้นะตอนแรกอ่ะแต่ทีเนี้ยจอดไว้บ้านนี้นานไงเพลาหายเพลาหายเวลาจะไปเลยต้องใช้อย่างงี้ โอ้โหเด็กขโมยเพลา
เป็นเกลียดมาก
อันนี้เป็นเด็กขโมยเพลาต้องลากรถระยะทาง200โลอีกแล้วครับเพื่อที่เอารถเขียวใหญ่ของพี่ไปวางเครื่องนะโอ้โหแต่ยังไม่รู้ว่าเครื่องอะไรยังไม่บอกเหมือนกันเดี๋ยวไปดูที่หน้างานทีเดียวเจอเครื่องอันไหนก็เอาอันนั้นเลยจิ้มจิ้มจิ้มเลย ส่วนเครื่อง LD ที่ดูไว้อะที่ไปซื้อมาที่ทำคลิปลงมาแล้วครับ เครื่องตัวนั้นพี่ขายนะ ที่ขายเพราะว่า
ขายเพราะว่ากลัวไงเห็น1,300แล้วไง
อ๋อ
กลัวเลยอยู่ไม่ได้แล้ว
เลยต้องเปลี่ยนเป็น 3,000 เลย ขายครับเพราะว่าขยับไซส์รถพี่มันมีคานมาแล้วนะก็เลยขยับเครื่องไปเลยให้มันใหญ่ไปทีเดียวส่วน LD ก็กองไว้ที่บ้านก่อนใครจะมาซื้อไปทำเครื่องสูบน้ำก็ติดต่อมาได้ครับแล้วก็เห็น1,300มันวิ่งในบ่อวัดใจแล้วอยู่ไม่ได้แล้วต้องขยับหนีไปอีก
กลัวเลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าระหว่างทางมันจะสนุกขนาดไหนเพราะว่ามันต้องลากไปเรื่อยๆวันนี้เอาเบี้ยนลากเบี้ยน แล้วก็มีทริปนี้มีเพื่อนร่วมทางอีกแล้วอากู ต้องเป็นคนคอยดูแลคอย support เรื่องเงิน
มันก็เลยงงงมันก็ยังงง
เดินทางกันดีกว่าไปเลยครับ ตอนนี้ไอ้รถคันที่ลากไม่มีแอร์แล้ว แต่รถเรายังมีแอร์อยู่นะเพราะรถเราติดเครื่องมาเนี่ยรอบเครื่องยังขึ้นอยู่ ตอนนี้คันดำเกิดปัญหาครับแอร์ไม่มีแอร์ไม่เย็นเลยเดี๋ยวทำแอร์ก่อน เป็นไง
มันดังเป๊ะแล้วมันก็ตัดหายไปเลย
เป๊ะฟิวขาด
เอาฟิว
ฟิวขาด
แอร์ล็อกไปใส่ก่อน
เอาฟิวแอร์ล็อกไปลองใส่ดูดิ หากาแฟกินก่อน
อ้าวออกไงอ่ะ
เนี่ยมึงจะออก
ไม่ดูเหี้ยอะไรเลย
มึงมาคันเดียวเหรอ
สายจะเข้าร่ม
แอร์ไม่มีทั้งคู่เลย
ทั้งคู่แล้ว
ทั้งไอ้คันลากทั้งคันโดนลากเลย อันนี้รถนอนข้างหลังปูเสือแล้ว
ปูเสือแล้วนอนดีกว่า
โอ้โหสุดยอดเลยครับเลยเพชรบุรีแล้วเดี๋ยวก็จะถึงแล้วอีกไม่ไกลไม่ไกล โอเคครับตอนนี้ถึงแล้วถึงที่อู่ช่างป้อมแล้วเดี๋ยวไปดูว่าช่างป้อมเตรียมอะไรไว้ให้เรา
Never was a thug, just infatuated with guns. Never was a gangster till I graduated to one and got the rap of a villain, the weapon concealing. Took the image of a thug, captured a villain, willing to stick out my neck for respect if it meant life or death.
มาแย่งของผมไปได้
นี่นะนี่นะตัวนี้นะ
เสียงข่มขวัญมาก
จริงเหรอ
อยากจะรู้แล้วเกินจะลงบ่อได้ไหม
โอเคทุกคนที่รอดูนะครับเห็นแล้วว่าพี่เอาเครื่องอะไรลงรถนะ
เนี่ยตอนแรก
เป็นเครื่องมังกร90แรงเซตโบครับ step เดียวกับพี่เขียวเลยเราไปลองขับรถพี่เขียวแล้วเราติดใจเราก็เลยจะเอาใส่น้องเมียนเราตอนนี้เราก็มาเจอเรียบร้อยแล้วพี่เขาเตรียมมาให้เรียบร้อยนี่อันนี้เจ้าของอู่จำได้ไหม
จำได้ไหม
อยู่กับเรามาหลายคลิปแล้ว
ที่หยอดเหรียญน่ะที่หยอดเหรียญ
หยอดเหรียญ
จำได้อยู่
ไปรอบนั้นรถพังไป3-4 คัน โอเคครับนี่เดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่า
นี่ไปรีวิวเครื่อง
เป็นไงหล่อไหมน่าจะแรงอยู่นะ
ขับดีไม่ดีอยู่ที่คนขับ
คุยไปเถอะติดเดิม ทิ้งเชื่อดิ
ขายรถเลยถ้าได้เครื่องดีแล้วขับติดอ่ะ
นะ
กูเบื่อทั้งผัวทั้งเมียเลยเมียถือกล้องส่งหนุ่ยหมายเลย
เอาให้สุดใช่ไหมตัวเอาให้สุด
เอาให้สุดถ้าไม่สุดเดี๋ยวกูขาย
ไม่มันจะได้เลิกอ้างว่า เป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นสุดท้ายไปที่คน เดี๋ยวเลิกจบ
ต้องขอบคุณพี่ป้อมเลยพี่ป้อมจัดการให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันยกลงไปในรถเลยดีกว่า
เดี๋ยวเสร็จแล้วเทเขาจมเลยป่าแรก
วันนี้แค่พามาดูว่าจะเอาเครื่องอะไรลงนะทุกคนรอนานมากเลยพี่รู้มีคนคิดว่าขายรถทิ้งนี่ไม่พอนี่อะไรนี่นี่อะไรนี่
หอยสำเร็จหอยสำเร็จ
เป็นไง
ไม่รู้จัก
นี่โอ้โห
จะเลือกเป็นเฮด
อ๋อจะเอาชุดไหนมีให้เลือกด้วย
ได้อยู่ตอน
F55 เลยไหม
ไปให้สุดขอบฟ้า จะ
เข้าที่หายติดเหมือนเดิมไม่เห็นเหรอ400ไม้จมบ่อเลย
อ๋อใช่วันนั้น400ไม้ร้อยแล้ว
สรุปแล้วคือพี่ชาติลากมาที่หัวหินจากนครปฐม
ใช่ครับลากจากนครปฐมมาหัวหินก็คงจะเห็น
200 โลใช่ไหม
ใช่คงจะเห็นบรรยากาศแบบรอบทางแล้วนะ
เบอร์ตองมาแล้ว
เบอร์ตองเบอร์ตอง
ไหนเบอร์ตองอ่ะ
ดูเบอร์ตอง
เนี่ย
โอ้
ไม่ใช่ตองนี่แม่ไม้
โห
ไม่ตองใช่ไหม
พี่
ใหญ่ขนาด
อยากให้ใส่ลูกนี้เลยเหรอมันจะใส่ยังไงเนี่ย
นี่ลูกอะไรพี่ตัวนี้
อันนี้เป็น HX35
ถ้ามูดมานี่ล้อแยกล่างเลยนะ
พี่ใส่โบคู่อ่ะ
โอเคพี่
มันทำโบคู่ได้ไง
ผมรู้แล้วว่าเครื่องอ่ะ
ใช่ ลูกนั้นมันปั่นไม่ไหว
ใช้ได้แน่เดี๋ยวพี่มาดูรถผมดีกว่าว่าพี่จะวางได้เปล่าพี่มาดูรถผมกันป่ะ โอเคครับ เสร็จแล้ว
เครื่องตัวนั้นก็อยู่ในนี้
เนี่ยเรียบร้อย
เครื่องตัวนั้นให้ดูอย่างนี้แล้วน่ะ
เดี๋ยวขับกลับได้แล้ว
เร็วจังเอ้ยแต่เหมือนเลยอะเหมือนรถพี่
เอ้า
หม้อน้ำ
เหมือนนะ
ชาติเลยอะ
เหมือนไหม
เหมือน
คอนเซปต์นี้เลยรถอะพอเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับเครื่องมังกรเห็นไหมอยู่ในคาริเบียนเรามาดูตัวจริงเลยเมื่อกี้เราเครื่องอยู่นอกมองไม่เห็นภาพใช่ไหมเดี๋ยวจะ step จะเหมือนอย่างนี้เลยแต่เทอร์โบอาจจะใหญ่กว่านี้หน่อยนี่ไฟเล็ก
มันเป็นห้าว
ผมไม่ต้องหัวใหญ่
มันเป็นห้าว
ไอตัว 1,300ว่าไง1,300
โอ้โหมาได้หมดอ่ะ บอกเลย
1,300ว่าไง
เพลงนี้ไว้ดี
เอาอีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่ไม่เก่งเห็นไหม400มา
เออ
ไอ้วันนั้นนะผมกะลงให้รถพัง
ไม่พัง
มันเสือกขึ้นนะสิ
มันยังไม่ติด
ไม่ต้องเสียตังค์เลย
เอาเมียดีใจ
แต่อันนี้จะได้มังกรดีๆแล้วอด
โอเคครับ
ให้พี่ชาติไปก่อนเลย
จริงๆแล้วโปรเจกต์อ่ะมังกรเนี่ยมันจะเป็นของไอ้เมีย1,300ทีนี้1,300มันขึ้นได้ไงเมียมันเลยไม่ให้เปลี่ยน
ดีแล้วแหละพี่
ปกติของพี่จะต้องเป็น KZ พี่ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นมังกร
ดีแล้ว
เดี๋ยวผมไม่ใส่ KZ
<laughs> ฮะ
ผมใส่ KZ
ไม่เอา
ไอสัตว์เอาเหนืออย่างเงี้ยเหรอ KZ คันเดิมอยากดูเปล่าน้องๆอยากดู KZ คันเดิมเปล่า
ไม่อยากหนูไม่อยาก
<laughs> ถ้าอยากดู KZ คันเดิมกดไลค์คลิปนี้ให้ได้ 50,000 ไลค์
ไม่อยากให้พี่ชาติใส่ไป
เฮ้ย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
โอเคครับเนี่ยครับวางแล้วก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆว่าความคืบหน้าเป็นยังไงแต่ละอาทิตย์นะครับอาจจะมาหัวหินบ่อยมาให้ช่างป้อมเบื่อเลยบอกมึงไม่ต้องมาหรอกรถมึงอีกปีหนึ่งเนี้ย
ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร
คลิปนี้จะเป็นคลิปลากมาไว้เฉยๆใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเป็นคลิปเสร็จแล้วเทสรถ
ก็ คลิปที่ลากมาให้ดูว่าพี่จะวางเครื่องอะไรแล้วเดี๋ยวมาแอบดู EP ต่อไปว่าช่างป้อมทำไปถึงไหนแล้วทำประมาณกี่วันเพื่อเป็นแนวทางสำหรับ FC คนที่อยากจะทำเครื่องนะครับประกอบกับเครื่องมังกรมันเป็นเครื่องที่มันทนเวลามันเข้าป่ามันไม่มีสายพานมันจะทนกว่าพวกเครื่องที่มีสายพาน
เราจะขึ้นเขาได้ไหม
ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่
อะไรวะเปลี่ยนเครื่องยังขึ้นไม่ได้อีกเหรอ
เอ้าเผื่อเราต้องการทำอย่างอื่นเราก็ต้องบอกเมียว่าขึ้นไม่ได้ไง
โอ้โห
ไปดูข้างในกันดีกว่าไปดูข้างในคันนี้ดีกว่า
ให้ได้สักทีเถอะ
<laughs> ขึ้นได้เดี๋ยวไปดูภายในคันนี้ก่อนว่าทำออกมามันจะเป็นแบบนี้นี่เมียจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราเอารถมาทำแล้วมันต้องตัดต้องยับขนาดนี้ดูภายในดิ ต้องตัดเกียร์เข้าไปอย่างเงี้ย
นี่จะเหมือน โอ้โหโล่งโล่งอย่างนั้นเลยเหรอโบงั้นเลยเหรอ
เป็นไง ใช่ ใช่อย่างนั้นเลยตีนี่ต้องออกไปข้างนอกเลย
อื้อหือนี่มีรูแบบนี้ด้วยเหรอ
จะต้องมีรูแบบนี้ด้วย
โอ้โหดีแล้วที่ยิ้มไม่ทำอ่ะ
ต้องมีรูแบบนี้ด้วย นั่นแหละครับ
จริงไหมเนี่ย
การที่เราทำคาริเบียนอ่ะเราเป็นรถเข้าป่าเราก็ทำให้มันพร้อมให้มัน 100% จะได้ลุยได้ทีเดียวเลย ก่อนจะจากไปอย่าลืมนะครับเราต้องมัดจำก่อนการทำรถอ่ะพี่เอาเงินมัดจำเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วแต่คุณ
อ่ะเอาเงินยืมเงินมามัดจำมันพี่ยืมมาให้มัดจำ10 บาทพอป่ะ
จัดไปบาทเดียวก็พอ
คำว่ามัดจำมันก็คือมัดจำอ่ะพี่
จะ5 บาทหรือ10 บาทมันก็คือเงินมัดจำ
มันก็คือมัดจำเออมันคือการซื้อใจ
เป็นไง มึงไปทำอู่อื่นมา
<laughs>
ไอ้สัสโอเคเดี๋ยวเรามาจำช่างป้อมไว้ 40,000 บาท 40,000 บาท
รวยวอยจะบอกรวยวอย
แล้วก็มัดจำไว้แล้วเห็นของเรียบร้อย
ทีนี้ละยาวบอกให้อ้อยเข้าปากช้าง
ยาว
เสร็จกูแหละ
ไม่ทำก็เรื่องของช่าง
ก็แล้วแต่
บอกแล้วเสร็จกูแหละ
วันนี้ก็พอแล้วพอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็อย่าลืมตอนนี้มีเพจ Chuchat Crazy Car แล้วนะครับเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับผมมีคนกดแค่1,000
เบนซ่าด้วยเบนซ่าด้วย
กว่าเองแล้วก็มีทั้งขายของมีทั้งคลิปสนุกๆให้ดูเข้าไปดู
เบน
โอเคครับผมวันนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม